Ja, mycket riktigt var det. Och så kollade jag
Tack för hjälpen.
Vilken är den mest streamade jullåten?
Matt, tack för hjälpen. Matt, tack för hjälpen. Tack för hjälpen. Varsågod.
Ooh.
Öppna. Nej, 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 nej.
Oh, oh.
Choklad, choklad.
Oh, oh God.
Nej, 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 husker du att eh, du kan inte spisa.
Det har gått en... Det är ju lördag.
Nej, vi kör en, en uke till.
Nej, what? Vad är det för...
Snälla,
Nej!
vi kör en uke till.
Nej!
Kom igen då. มาให้ทุกคนดูทุกคนยังไม่ได้ดูเลย ขนมทุกคน
Är det superpatron?
Är det, är det hela eller? Är det?
ขนม
Saltpatron.
Ja, men,
De här är
อันนี้อันนี้อาป๊า ป๊าเอามาให้เอ่อจากที่ทำงานทุกคนป๊าป๊า
nej, men det här, det är till jul. Mamma, to Christmas? Ja?
เออ
Ja?
ป๊าป๊าเออได้ของขวัญคริสต์มาสจากที่ทำงาน เขาบอกอันนี้ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือตรงนี้เขาเขียนเนาะเนี่ย Tack för hjälpen
Det står ju här, tack, det står ju tack för hjälpen.
ฮะ
Till med.
Jag har inte ens provat.
เออ
Vad är det här?
เอ๊ะอ่ะ
Glaskola.
Du kör en uke till.
Nej.
Vi, vi snackar om vi kör en uke till.
Nej.
ตอนนี้ให้แมทธิวงดน้ำตาลไงทุกคน งดน้ำตาลหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์อีกเป็นสองอาทิตย์
บอก
เห็นขนมแล้วมันสิงดได้บ่น้ำตาลนั้น
หนึ่งอาทิตย์แล้ว
อ่า
อันนี้มันแซ่บอีหลี
อ่า
นี่บัตรบอ
แล้วเอาเอามาหรือเปล่าบัตร
ครับ รู้ครับ อันนี้มันหนาทุกคน หนาแต่ว่ามันหนัก
หนาแต่หนักอ้าวมันหนามันก็ต้องหนักอะถูกแล้ว
ครับผม ครับ
<laughs> ไปเดิน
อุ๊ยทำไมน้องไม่ปิดตะนิมวะ
เขาอยากเขาอยากเท่เนาะอยากเท่แต่ไม่ดูอากาศอะแมทธิวอะคือแมทธิวบอกว่า
ทำไมทำแค่นิดเดียว
แมทธิวบอกว่าแม่มีมีรองเท้าอันนี้แล้ว คือไม่ต้องห่วงแล้วแม่แม่จะลื่นว่ะ มันก็ยังลื่นเหมือนเดิมจ้ะ <laughs> สรุปเราก็ใส่รองเท้าที่มีอ่ะ
อันนี้มันเดินมากทุกคนดูไหม
ก่อนที่เราจะซื้อ ฮะ
อันนี้ไม่มีสน
ไม่มีอะไร
สนsitter fast på backe.
ไม่เออ
Jo, nej. นี่คือจะอันไหนกันล่ะ
Vart, vart är berget? Det var i väskan
För att det ser inte bra ut om man går på skolan.
Ja,
ทุกคนผมจะขับรถ
โอ้สารถี <laughs> รีบนั่งก่อนเลยเนาะ
ครับ
เฮ้ย คักแน่จ้ะ
ดูจะรำแล้ว nästan.
Och det är kallt. Kan du sätta dig i bilen?
นายทัก
Det är jättekallt.
<laughs>
Du kollar vilken.
Vad?
Jävlar vad...
Okej.
อย่างนี้จ้ะคือทางม้าลายเราต้องจอดเนาะเขาเดินมาแล้วอย่างนี้ทุกคน ถึงเขาจะอยู่ฝั่งนู้นเขากำลังเดินมาเราก็ต้องจอดจากทางม้าลายเนาะ Vänta lite. Kom in.
ลืมว่ามันต้องใส่กี่ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่กี่ชั่วโมงใช่ไหม
อ่าที่เออ
ตอนมาตอนไหน
อ่า
ครับ
Hvor hvor lenge setter du i?
Det begynner halv to. Og klokka er tretten ti nå, men begynner halv to.
อ๋อ โอเค
Jag vet att det
อ้าวใครกินโดนัท
Det är min.
มันนี่ไม่กินอันนี้เหรอ
Tar du pommes? Tar du en hamburgare också? Han tog två pommes frites, en hamburgare och en donut.
น้องเอาให้ผมทุกคน
น้องเอาให้ ผม
Jag måste hämta vatten till. Det fanns vatten var slut, de kom inte.
มื้อเที่ยง
ไม่เขาใส่หน่อย
โอ้ยอยากกินเยอะเลยมันเค็ม
Jag den jättefem.
Det bara salt och Matthew.
Gott. Här va?
Jag jag, jag så mycket jag kan ta till och dricka istället så. Juice eller vatten. Är det någon som vill lingondricka så kan någon ta vatten istället.
Juice อเล็กเอาติลูก
Lingondricka? Tycker du om lingondricka?
Ja.
ให้เขาน้ำ
Ja, men hon sa det. Kan du ta någonting annat? Ja, det kan bra. Det får jag.
Eh, du borde bara sagt ge mig
อร่อยไหม
Du borde sagt ge mig en.
Jag ska inte jag tog
อันนี้ใครใครใครสั่งหยองสั่งเหรอ
Vänta, du kunde tagit det.
Jag vet inte. Jag frågade jag tog
นี่ของแม่จ้ะกับกาแฟ
Idag?
อันนี้กับอันนี้สิบห้าโครนเนี่ยอืมกาแฟกับเค้ก
Hon snålar ju med
ไม่รู้
เอ้ยติด
Jo.
แม่เดินไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมทุกคน เมื่อก่อนนี้ ห้องน้ำไม่ต้องจ่ายตังค์ ตอนนี้ใช้ระบบจ่ายตังค์สิบโครน คือแบบเข้าห้องน้ำเฉยๆก็สิบโครนอะ ซึ่ง ตั้งแต่มาอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยเขาให้เขาให้เข้าฟรีหมดเลยทุกคน ห้องน้ำจะมีอยู่ประมาณหกห้อง ตอนนี้ต้องจ่ายตังค์สิบโครน ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นระบบเงินหมดเลยทุกคน <laughs>
No. Kolla på mamma. Kolla på mamma.
Vill du ha?
Jag vet inte.
ฮะ Vad sa du? Jag vet. Jag må vara försiktig jag. Vill ikke gå fort jag. สีดา กิโลละร้อย ร้อยสิบสีดา ลูกพลับ พลับพลับพลับ ลูกไม่สวยเลยอ่า
ไม่มีอะ
ไม่มีหรอก ผักชี โอ้วันนี้มีรากเว้ย วันนี้มีรากผักชีแต่เหี่ยวเหี่ยว ไม่เหี่ยวจัง พากัน กินอยู่คนเดียวอันเนี้ย กินอยู่คนเดียว โอ้ยว่าจะเอาพริก พริกไม่สวยเลย ถั่วก็ไม่สวย อืมโอ้ยอยากกินแกงเนี้ย แต่แพงมากเลย กิโลละร้อยนู่นอ่ะ นี่มันห้านาทีทุกคน มันห้านาที
Mm.
เกิดอุบัติเหตุรถชนกันทุกคน
Kör snabbt.
กระโปรงรถ กระโปรงรถเปิดแบบไอ้นี่เลย เออ
Okej, är det bara jag eller var vägen för?
เอออันตรายช่วงนี้ทุกคน ว่าเลย หิมะมันเยอะ เยอะมากอะทุกคน ชึบ มันถึงจะได้ Det er ferdig, det fargehusene. แม่มาดูถุงมือ ไซส์ M ที่แม่ใช้ ไซส์ M
โอ้
Var inte så närheten.
อันนี้ห้าสิบสาม
Tre ตรงนี้มันอร่อย ไม่จะเอานี้
ห่างกันสองบาท บรอกโคลีเอาแบบไหนลูก
นี่เหรอ
นี่กี่บาท นี่ยี่สิบเก้า เอาแบบแช่แข็งทุกคนบรอกโคลีแช่แข็ง
นี่
นี่ยี่สิบเจ็ดนี่ยี่สิบเก้า
นี่
ตึงบ้าน
ถึงบ้าน เออ ทุกคน ไปไปจ่ายตลาดมาจ้า ก็วันนี้คนเยอะมากไปที่ไหนก็เยอะมากมากจริงๆ คนก็แบบไปซื้อของช่วง เอ่อ เทศกาล ไอ้คริสต์มาสไงทุกคน
ครับ
คือซื้อตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะ ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยทุกคน เออ อันนี้ของแม่
นี่ของแม่คือคน
กระเป๋ากระเป๋าแม่ โอเค อาจจะไม่ได้รีวิวเนาะทุกคนก็เดี๋ยวจะเก็บใส่ ตู้เย็นเลย ก็ จับจ่ายประจำสัปดาห์ทุกคนจ๋าส่วนมากก็ซื้อ ซื้อครั้งเดียวแล้วจบเลยหนึ่งอาทิตย์สี่คนเนาะทุกคนเนาะ ก็ ขาดเหลืออะไรก็ไปซื้อเอาระหว่างอาทิตย์ แต่ส่วนมากก็ ไม่ค่อยได้ซื้อจ้ะไม่ค่อยได้ซื้อเลย ระหว่างอาทิตย์ไม่ค่อยได้ซื้อพยายามกินกินของในตู้เย็นที่เราซื้อน่ะให้หมดเนาะทุกคน ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ซื้อเลยแหละนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนจ้า อันนี้เปิดใส่เลย ไม่ต้องให้เล็ก เสร็จยังยัง
แซ่บอีหลีทุกคน
น้ำผลไม้รวมอ่ะเออ อ่ะแกล้งกัน อ่ะเดี๋ยวเราจะได้ทำกับข้าวต่อ ขอบคุณที่ช่วยนะ อ่ะอันอ่ะแมทเอากล้วยไปตรงนู้นครับลูกไปไปห้องรับแขกไป ใหญ่เหรอ
Nej,
หรือสั้น
Sluta!
<laughs> ดีดีกว่ากล้วยอ่อน บางทีกล้วยเล็กๆเท่าหัวแม่แม่มือนี่ทุกคน <laughs> เขาก็เอามาขายรีบตัดมาขายจังเลยแล้วก็บ่มมันนะมันไม่สุกอ่ะ เออ
ทุกคน
ไม่มีที่เอาใส่นี่ลูกใส่ไอ้นี่ไว้
นี่ทุกคน เอมอน ผมชอบแม่ก็ชอบ
วันนี้ถูกเนาะถูกตั้งห้าโครนอะแมทอเล็ก
อือฮึ
ปกติยี่สิบเก้าโครนอะยี่สิบแปดจุดเก้าศูนย์อะ
อือฮึผมเป็นคนที่หั่นนักเรียนแบบนี้ทุกคน
น่าเกลียดเนาะ
เพราะว่าผมชอบตอนผมกินชา
กินชา
อันนี้เดียวแล้วก็ใส่
อืมก็บีบใส่
ครับ
เอาเร็วๆเถอะ
แล้ววันนี้ผม
อืม มะนาวหกลูก
ยี่สิบ
ยี่สิบหรือยี่สิบห้า
ไม่รู้
ยี่สิบห้าหกลูกยี่สิบห้า ก็มีแต่เหี่ยวๆลูกเล็กๆแต่ว่าก็น่าจะมีน้ำอยู่ <laughs> เลือกไม่ค่อยได้ อืมทุกคนเดี๋ยวไปทำกับข้าวต่อเนาะขอบคุณนะอืม ตำแล้วก็ลืมชิม ตำซั่วกุ้ง กุ้งบ่สดเด้อจ้ะ
อืม
ไม่สดเด้อ
Vet du vad man gör då? Då är man lite smart.
ตำซั่วกุ้งตำซั่วขนมจีนกุ้งจ้าทุกคน พี่จะได้เป็นตะแซ่บบ่ ส่วนทางนี้เป็นทาโก้
Jag kan börja.
เหรอ
Börja ta. Börja.
Varför ser majs ut så här?
เอาตักเลยวันนี้ทาโก้จ้ะ
Jag håller det här så jag inte spiller på duk.
Ja, vi ska inte spela idag.
Du ska inte spilla. Så ganska mycket då. Första. Det här mixen mina in. Osten faktiskt smälter ordentligt.
เป็นเป็นจังได้ทุกคนแกจะสวยบอทุกคน
เป็นจังไดทุกคน แม่จัดสวย
นี่ först tar jag แป้งมันฉันใส่เป็นจังได้
บ่ เป็นจังได
Det är jättebra men så vet jag inte om jag hålla så där.
Vadå?
Tror den är varm, va?
Det räcker! Jag vill inte spilla på din duk, mamma.
Men håll den emot då.
แบบนี้ทุกคน ก็คลุก
จริงๆตักใส่นี่เลยก็ได้
ครับ Jag kunde gjort det nu bara som bit för bit. Ja, ja.
กิน
Fan så mycket. Fortnite. Jag måste. För det händer inte ofta. Jag har missat varenda Fortnite-event sen spelet kom ut.
Nej. Herregud, vad gör jag?
Det är här man råkar spilla. När det börjar översvämma lite. Varför snurrar du inte bara på den?
ทุกคนแล้วก็ใส่แบบนี้ Okej, jag tror jag tog för mycket vit kräm idag.
Tror ikke det.
Jo, det var mycket mamma. Det plejer vara röd den vit.
เหรอ
Ta lite mer rött då.
ไหนเป็นยังไงแมทให้ทุกคนดูก่อน มือสั่นเนี่ยน่ะอือฮึ
กัดเลย
Mm.
อืม อืม
Och
Gott.
กุ้งลวกนะทุกคน กินไป วันนี้ใช้มือเนาะโอ้ใช้ส้อมดีกว่าทุกคนตำซั่วจ้ะ มีคนอยากสิกินน้ำอืมเผ็ด กินได้ปะแคบหมูจ้ะมันถ่ายไม่ได้ก็ไปกดเนาะ
Mm.
Se till måste jag. Jag missade en förut.
Va?
Jag missade en förut.
Missat alla.
Man kan missa en.
Jag har inte koll på det. Jag kan kolla imorgon.
แคบหมูสับ
แคบหมู
ถั่วงอกก็มี
Är du hemma?
ไม่มีกุ้งด้วยทุกคน
Jag köper.
อืม
ตำเยอะไปหน่อย
อืม
เก็บจะชิมหรือเปล่า
อืม พริกหนูครับ ต้นไหนบอก วางก่อน
กุ้งก็อร่อย
อืมก็ไม่เอาครับ เราใส่มันเยอะ แม่บอกว่าเผ็ดใช่ไหม
เผ็ดอยู่
อ้าว เผ็ดเหมือนแมทธิวกินไม่ได้ปะ
หืม
เผ็ดเหมือนแมทธิวกินไม่ได้ปะ
กินได้อยู่
โอ้ยอืม Bra bra, en แคบหมู
อืม ไม่เป็นไร
จะได้กินแบบ นี่ทุกคน อืม
อร่อย
อร่อย
ถ้ากินคำใหญ่
อเล็กแขนยาว
ถ้ากินคำใหญ่
ครับ
ถ้ากินคำใหญ่เหมือนแมทธิวทำแต่แล้ว มันก็เผ็ดอยู่
ใช่
ไม่เป็นไรทุกคน เป็นคนไทย
กินได้
กินเผ็ดได้ครับ
อืมทุกคน คริสต์มาสมันเป็น ในสวีเดนมันเป็นวันที่ยี่สิบสี่ แต่ว่าน้องบอกน้องจะมี holiday วันที่ยี่สิบสอง
จากโรงเรียนเนี่ยนะ
Ja.
จริงเหรอแม่
Jeg tror det er lang, mamma. Visst. Det er ikke morsom, mamma.
Jag tror det.
Da er det ikke få sånn julefeeling.
เออ
เศรษฐ
มันเผ็ดอยู่
อืม
อืม
เศรษฐกิจปีนี้ ก็ไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยกันเยอะเท่าไหร่เหมือนปีที่แล้วแม่ว่า ก็คือแบบ ด้วยเศรษฐกิจเงินเฟ้ออะทุกคน ของขวัญปีนี้อาจจะไม่ได้เด้ออเล็กแมทธิว
มา
หลายๆครอบครัวแบบมีปัญหาเศรษฐกิจครัวเรือนนะทุกคน ปัญหาการเงินเนาะ
Secret.
ทำเท่าไหร่ก็ไม่พออ่ะด้วยของมันแพงอะไรมันแพงค่าใช้จ่าย เท่ากับเอ่อรายรับเท่ากับรายจ่ายอ่ะ
อืม
บางคนเป็นหนี้อ่ะ เพราะว่าแต่เขาแต่เฮาเนาะรายจ่าย
Borde jag på sidan här så?
Jag tänkte också det, men det gick inte. Jag tror att jag sa så här, för jag tog för mycket vit sås. Förstår du? Men det var jättegott.
Äta det då. Ditt skal.
Och där kan man ha som iPhone-skal.
Va?
iPhone-skal. Borde vara ett hål på baksidan.
Och så lite större kanske.
Brukar som telefon.
เหมือนโทรศัพท์
Mm.
Jag vill inte så. Nej, fast kanske.
อืม วันนี้ปวดใจแมทธิว มันบอกแมทธิวว่าวันนี้อยากกินทาโก้
อืม
ก็ถามแม่ว่า มันกินทาโก้ได้ไหม
อืม
ก็ได้อยู่
อืม
ตอนนี้ ก็กินทาโก้ครับ
อืม กินไปต้นอ้อ เล่น เล่น เล่น
De
อืม
อืม
อะไรเออเล่นนะตะกี้เห็นนะเล่นอยู่มันจะหก
โอ้ย ยังนะสู้ทุกคน ไม่เป็นไร
คือ คือลีลานี่คือไม่กล้ากัดให้ทุกคนได้เห็นคือคำใหญ่ก็ไม่ได้อายเขา
Varför är du så för?
หมดไหมอะ หมดเกลี้ยง
Men
หนึ่งกิโลทุกคนกินสามคนหมดป้าดทิโถ
โอ้โห
ไหวไหมนี่
ไหว
อืม
โอเคจ้ะทุกคนจ้ะก็อาหารค่ำวันเสาร์ เฮ้อ กินไปง่ายๆเนาะ
อืม
จ้ะพอกันไหมนะจ๊ะสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
Bye bye.